ท่านนายกวันนี้ลงพื้นที่ด้วยนะคุณ
อืม
ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชน 4 จังหวัด 10 ถึง 14 พฤษภาคมค่ะ จังหวัดที่ท่านลงไปจะมีสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกท่านก็จะไปที่สุพรรณบุรีก่อน ไปติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงใกล้ฤดูฝน ที่ประตูระบายน้ำจระเข้3,000 แล้วก็สถานีสูบน้ำบึงลาดน้ำเตียน หลังจากนั้นนะคะในวันรุ่งขึ้น 11 พฤษภาคมค่ะ ท่านจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปติดตามสถานการณ์ชายแดนนะคะ ประเด็นความมั่นคงและแรงงานค่ะ เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นสะพานมอญอันนี้ขึ้นชื่อเลยนะคะ ที่สังขละบุรี ส่วนวันที่ 12 พฤษภาคมค่ะ ท่านก็ขยับมาอีกนิดหนึ่งนะคะก็คือจังหวัดราชบุรี
อืม
ติดตามสถานการณ์สินค้าเกษตร โดยเฉพาะตลาดค้าส่ง แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ แล้วก็อาจจะไปที่อื่นๆนะคะ ใกล้ๆด้วย ส่วนวันที่ 13-14 พฤษภาคมนะคะ ท่านจะไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 4 ซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ เพชรบุรีนะคะ ไปติดตามความก้าวหน้า แล้วก็ปัญหาของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 นะคะ ประกอบไปด้วยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี สมุทรสงคราม แล้วก็สมุทรสาครค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวทีมถ่ายทอดเสียงนะครับทีมพี่ๆช่างเทคนิคแล้วก็ทีมผู้ประกาศคุณบุญมานะฮะก็
ค่ะ
จะเดินทางวันอาทิตย์นี้แล้วครับอาทิตย์ที่ 12 แล้วก็ไปเตรียมงาน 12 13 14 นะเพื่อจะ
ค่ะ 3 วัน
ทำการถ่ายทอดเสียงแล้วก็นำเสนอประเด็นต่างๆที่ทางครม.มีการได้ประชุมนอกสถานที่นะฮะครั้งที่ 4 แล้วครั้งแรกที่หนองบัวลำพูครั้งที่
ค่ะ
2 ที่ระนองแล้วก็ครั้งที่ 3 ที่พะเยาครั้งนี้ครั้งที่ 4 ที่เพชรบุรีนะครับ